ความสุขในชีวิต จะขึ้นอยู่กับความคิดของคุณ ฝันว่าไปหาแฟนเก่า ความหมายคืออะไร หากผู้ใดฝันว่าไปหาแฟนเก่า ซึ่งเป็นแฟนเก่าที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น ทำนายฝันได้ว่า ดวงทางการเสี่ยงโชคจะดีขึ้น โชคลาภจะอยู่ทางทิศเหนือ ซึ่งจะมีบุคคลผิวสองสีนำโชคลาภมาสู่ผู้ฝัน หากผู้ฝันอยากได้บุตรมาสืบสกุลในช่วงนี้ จะได้บุตรสมหวังในเร็วๆวัน หากต้องการลงทุนทำธุรกิจ ไม่ว่าจะส่วนตัวหรือร่วมหุ้นกับใครก็ตาม จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี หากผู้ฝันฝันว่าไปหาแฟนเก่า ซึ่งแฟนเก่านั้นยังมีชีวิตอยู่ ทำนายฝันได้ว่า ผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจของผู้ฝันในบางเรื่อง หากผู้ฝันประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้ ควรเข้าไปหาหรือขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่จะดี การเดินทางไกลนั้นจะมีเข้ามาในระยะนี้ และมีโอกาสประสบพบกับความโชคดีในการเดินทางด้วย ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าไปหาแฟนเก่า ตัวเลขที่ได้คือ เจ็ด สอง หก หรือ ห้า อย่าลืมนะครับ ดวงตะวันยังมีขึ้นมีลง ดวงคนก็มีรุ่งมีร่วงสลับกันไปมา อย่าท้อเลยครับ สักวันหนึ่งโชคดีจะมาถึงเรา ขอให้ทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ